คุยไปคุยมาเกิดความรู้สึกผูกพัน เกิดความรู้สึกชอบเขาขึ้นมา ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากัน ควรทำอย่างไรดีคะนะคะ หลายคนมาปรึกษาโค้ชชะเอม โค้ชบอกเลยว่า ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกใกล้ชิด ความรู้สึกเสน่หาซึ่งกันและกัน แค่ผ่านทางการแชทหรือแค่เห็นภาพคนคนนั้น มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราอยากให้มันเป็นจริง เราจึงต้องมีการเรียนรู้จากเขา ประเมินเบื้องต้นก่อนว่าไม่ใช่สแกมเมอร์นะ เออ แล้วสิ่งที่สองคือต้องรู้ด้วยว่าเขาอะคิดกับเราอย่างไง เพราะบางคนเข้ามาเพื่อ just for fun แต่บางคนจริงจังมันจะย้อนแย้งนะคะ ดังนั้นต้องถามก่อนว่าเขาและคุณมีความรู้สึกที่คล้ายๆกันไหม เมื่อมีความรู้สึกที่คล้ายๆกันพึงพอใจซึ่งกันและกัน จงเรียนรู้ขยับ step ในการคุยกันให้มันเป็นเหมือนลักษณะแฟนมากขึ้น